สนับสนุนการเดินทางโดย King Power Duty Free
สวัสดีค่ะ โต๊ะจีน Around the world กับเฟรนช์ฟรายนะคะ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนสัตว์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรายังเข้าไปไม่ได้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในสวนสัตว์ เราต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ คุณผู้ชมทราบกันไหมคะว่าตั๋วในภาษาจีนใช้คำว่าอะไร ในภาษาจีนนะคะ ตั๋วใช้คำว่าเพี้ยวค่ะ อีกครั้งนะคะ เพี้ยวค่ะ และคำว่าซื้อค่ะ ใช้คำว่าหมาย รวมกันคือหมายเพี้ยว อีกครั้งนะคะ หมายเพี้ยวค่ะ ไปซื้อตั๋วกันเลยเร็ว คำว่าตั๋วค่ะมีสองแบบในภาษาจีน ถ้ามาคนเดียวแบบเดี่ยวๆเนี่ยเราใช้คำว่าเก้อเหรินเพี้ยว อีกครั้งหนึ่งนะคะเก้อเหรินเพี้ยวคำว่าเก้อเหรินค่ะแปลว่าคนเดียวค่ะเพี้ยวนี่เรารู้อยู่แล้วนะคะแปลว่าตั๋ว ถ้าสมมุติว่ามากันเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆค่ะเป็นกลุ่มทัวร์ใช้คำนี้ค่ะทวนถี่เพี้ยว อีกครั้งหนึ่งนะคะทวนถี่เพี้ยวค่ะทวนถี่แปลว่าเป็นกลุ่มค่ะเพี้ยวตั๋วทวนถี่เพี้ยวเอาเป็นว่าไปต่อคิวซื้อตั๋วกันดีกว่าค่ะมาเลย ขอบคุณค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราทราบคำศัพท์เกี่ยวกับตั๋วไปแล้วนะคะตอนนี้เราลองมาแต่งประโยคกันบ้างค่ะสมมุติว่าถ้าเราจะพูดว่าฉันอยากซื้อตั๋วสิบใบภาษาจีนใช้คำนี้ค่ะ我买十张团体票我แปลว่าฉันนะคะหมายแปลว่าซื้อค่ะซื้อเลขสิบค่ะจางเป็นลักษณะนามของตั๋วค่ะถวนถี่เพียวคำนี้เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ我买十张团体票ตั๋วมีแล้วไปเลยค่ะอย่ารอช้าค่ะเร็ว มาทบทวนคำศัพท์กันนะคะคำแรกค่ะเพี้ยว เพี้ยวแปลว่าตั๋ว หมายเพี้ยวหมายเพี้ยวซื้อตั๋ว คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าภาษาจีนค่ะไม่ได้ยากเลยค่ะยิ่งฝึกยิ่งพูดใช้บ่อยๆค่ะก็เก่งเองนะคะเฟรนช์ฟรายเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้รายการโต๊ะจีนก็ต้องขอขอบคุณสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์กรุงเทพที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะอย่าลืมนะคะไม่ต้องหมวยก็พูดภาษาจีนได้ค่ะวันนี้โต๊ะจีนและเฟรนช์ฟรายลาไปก่อนแล้วใจเจียนค่ะ